ป้าทำอะไร
นั่งล่าง
ป้าทำอะไร
จ๋า
ป้าทำอะไรอาม น้องอาม
เสริมยา
หันขวดออกไปข้างนอกขวดไม่ได้ขวดออกไปข้างนอก เออ
ยังไม่ตอบผมเลยว่าฝนจะตกหรือไม่ตกวันนั้นบอกผมไม่ตกฝนตก
อืม ป้ากินอะไร
ฮะ
ป้ากินอะไร
กินยานี่ไง <laughs> น้ำยานี่ไง
ยาอะไรอ่ะ พี่แบมมาให้อะไรกินเนี่ยพี่แบม
ป้าเป็นไรกินยาป้า
เออ
ป้า
พูดไม่ได้เหรอ
อ้าวแล้วป้าเป็นอะไรป้าถึงกินยา
เขาให้เรากินกันทำไมอ่ะ
เออ
อ้าวเจ๊จะรู้ป้าอยู่ดีป้าไปเอายา
แล้วป้ากินทำไมอ่ะ
เออ
เอางั้นไม่กินก็ได้
มากิน
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
กินป้าต้องกิน
ไม่ได้คุณ
พูดอย่างนี้นะพี่โนตจะมากันเยอะ
เออ
แล้ว
เลย
ป้าต้องกินป้า
ป้าเป็นอะไรของป้า
กินน้ำพริกไทย
แต่เจ๊พูดดีอ่ะ
เออจะได้ถ่ายง่ายๆถ่ายเก่งๆถ่ายง่ายๆเออได้ถ่ายง่ายๆแหมป้าบอกไม่ให้กินก็บอกแหมรีบเสือกแก้วเลยนะพี่แบม
พูด พูดพี่โนตถือตำรวจมาเยอะเลย
ป้าเป็นอะไรป้ากินยา
เออพี่แบมมาถามอ่ะ
พูดอย่างนี้นะตระกูลบ้านเราเดี๋ยวมากันเต็มเลย
มันเปลืองยาของป้าไม่ต้องกิน
ป้าต้องกินป้า
ต้องกิน
ป้าไม่ต้องกินนะ
กินเข้าไป
พูดอย่างนี้นะพี่โนตกำลังมา
จะได้ถ่าย ง่ายๆเรายิ่งถ่ายยากอยู่
ไม่ป้าได้หายบ้าไงกินเข้าไป
มันเปลืองยา
กินแล้วถ่ายเป็นเวลาด้วย
ไม่ได้เป็นบ้านะ
เออ
เดี๋ยวเจ๊ยังหัวเราะเลยเราพูดความจริง
เอ้า ก็เข้าหัวเราที่ป้าบ้าไงล่ะ
นี่แหละ
ป้ากินยาเข้าไปป้าได้หายบ้า
พี่สาวเราทุกคนรู้ดีหมดเลย
ยาเนี่ยซื้อมาแพงนะตั้งโอ้ย
ไม่แพงหรอกหน้าอย่างเงี้ยพระสงฆ์คุยกับเราหมดเลย
ตั้งห้าพันเลยนะ ยาเนี่ย
พระสงฆ์คุยหลายเรื่องเลย
ซื้อมาให้ป้ากินโดยเฉพาะนะ
เขาถือปืนกันด้วยเลย
ป้ากินไปป้าได้หายบ้าไง
อ้าว
มึงเนี่ยไม่ต้องมาว่ากูหรอก
กินไป ป้าได้หายบ้าป้ากินไป
ป้า มันเปลืองยาเขานะ
อ้าว
ป้าไม่ต้องกิน
ยังไงอ่ะ
ยาแพงก็แพง
บ้านเราเดี๋ยวก็มากันเต็มที่ศักนิรัตดาววัฒนาด้านในมโนด
ป้ากินเข้าไปเลยจะได้หายบ้าไป
ป้าอยากกิน
ไม่ต้องมาพูด
จะได้หายบ้ากินเข้าไปเลย
อืม
เอาไปเก็บ
เราว่าเรา
ป้า
เลย
นะ
ป้ากินไปเลยไม่ต้องไม่ต้องสนใจใครพูดข้างๆรอบข้างเราป้ากินเข้าไป
ป้าไม่ต้องกินนะ
จะได้ถ่ายคล่องๆป้า
เอาไว้
ถ่ายเป็นเวลาด้วย
เดี๋ยวนะ ชีวิตเนี่ยตำรวจฟังกันรู้เรื่องหมดเลย
เออถ่ายเป็นเวลาเนี่ยกินหมดเมื่อไหร่ถึงเขาไปกินข้าว
ป้า
ถ้ากินไม่หมดสองแก้วก็ไม่ต้องกินข้าวมื้อกลางวัน
เนี่ยบ้านเรานะ
ป้า
มีแค่นั้นล่ะ
เจ๊จุกที่วัฒนาด้านในมโนดพูดกันหมดเลย
ป้าเอาคน ให้คนที่ก็มารักษาที่นี่กินเถอะ
ตำรวจมารับฟังหมดเลยถือปืนเลย
ป้าไปเรียกเขาว่าอะไร
ป้าเป็นเจ้าของบ้านป้าจะกินเพื่อ
ป้ากินมาเถอะนะ
เออ
อามไม่ต้องให้ป้าแกกินนะมันเปลือง
อืม
ฮะ
อ้าวป้า
แกก็ไม่ลงทุนด้วย
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
บ้านฉันนะเดี๋ยวพระเสริมหมดแล้ว
เออทำไมก็พูดอย่างนั้นล่ะไม่มีก็พูดอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวตำรวจเยอะพระสงฆ์บอก
ป้าบอกไปสิว่าเรา กินเพื่อสุขภาพเราเราได้ถ่าย
จากเนนรัตดาวัฒนาดาในมโนด
ถ่ายได้คล่องๆ ถ่ายเป็นเวลาด้วย
ถือปืนกันหมดเลย
อืม
ป้าเอายาไปกินไป ป้า
พระจัดสรรให้เรา
อืม
ป้า ป้ารัตนา
เรียกทำไม
ไม่ต้องกินนะ
อืม
กิน
ไม่ต้องกิน
เฮ้ยใกล้จะหมดแล้ว
เอาแล้วป้าเป็นไรป้าจะไปกินยาเขาเนี่ย
นี่คนให้กินนะพระก็รู้เรื่องนะเขากำลังถือปืนกันน่ะ
อ้าว ป้าจะกินทำไมอ่ะ
เขาเตรียมปืนไว้ในตัวเลย
เอาไว้คนป่วยกินป้าป่วยเหรอ
พี่โนติดนัยพี่ศักดิ์นินพูดกันหมดเลยกับพระสงฆ์
ป่วยปาก
อ้าว มันรักษาปากไม่ได้หรอป้า
เออได้ไหมพี่แบมรักษาปากได้ไหม
ไม่ได้อามอย่าให้ป้ากินนะมันเปลืองเอาไว้คนอื่นเขากิน แกไปรักมันเหรอ แกไปตักมาเองเหรอ
เนอไปจกมาเลยในหม้อเลยเท
ที่หลังเรามาอย่าทำแบบนี้นะป้า
ไม่บอกบอกเขาว่าของฟรีไงพี่แบม
ป้า ป้าเรียกไม่ได้ยินหรอ
เออ
จ๋าว่าไง
ไม่กิน
กินอะไรล่ะ
อ้าวแล้วป้ากินยังเนี่ย
กำลังกินอยู่
อ้าว
โอ้ยป้ากินเข้าไปเลย
ฮะ
อยากกิน
ตำรวจหลายคนพูดกันเลยที่
เออ
ซื้อมาต้องห้าพันเลยนะยาเนี่ย
บ้าน
ป้าอยากกิน
ไม่จริงไม่ต้องพูดนะ
เออเออ
ไม่ได้เอาให้ป้ากินนะ
พี่โนดกับตำรวจเข้ามาเยอะเลย
กินเลยกินเลยถ่ายได้คล่องคล่องแล้ว
กินเข้าไปเลย
ป้าไม่ต้องกิน
ถ่ายเป็นเวลาด้วย
พูดอย่างนี้นะตำรวจมานั่งที่บ้านกันเยอะเลย
ถ่ายตอนเช้า
ป้าไม่ต้องกินนะ
กิน
มันเป็นยาอะไรก็ไม่รู้ป้าไปตักมากินมั่วซั่วแล้ว
ก็บอกของฟรีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมากันจริงเจ๊จุกเยอะหนาด้านในโน
เขาบอกของฟรีโอ้โหน้องน้องน้องตักเลยตักเลยว่ะ
ถือปืนกันมาทุกคนเลยพี่สาวเรา
ป้าไปตักมามีใครเห็นไหมเนี่ย อามจะกินยังไง ป้า
จ๋า
หมดยัง
เกือบแล้ว
เกือบอะไรอะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ต้องกินหรอกไปเก็บไปเดี๋ยวเราไปเก็บ
เดี๋ยว ไม่ต้องพูดนะ
ไปตักมาจากตรงไหนก็ไปเก็บ
อืม
บ้านเราชีวิตจริงนะพระสร้างสรรค์
ตรงนั้นแหละ
เขาบอกว่าของฟรี
ป้า ป้าก็พูด
ตักเลยตักเลยน้องน้องตักหน่อยเร็วสองขวดเร็วอ่ะ
ป้าชอบพูดถึงพระเดี๋ยวพระก็มาทวงทวงตังค์อีกหรอก
เอาแล้ว
เออ มันพูดถึงพระจริงๆ
ไม่ทวงหรอกนะ พระมองบุคคลรู้เรื่อง
ป้าไม่ต้องพูดถึงพระ
อืม
พระพูดกับเราอย่างนี้เลย
แล้ว เดี๋ยวเขาโทรมาทวงตังค์หรอก เออ
พี่ชายเราทุกคนมาพูดกับเราหมดเลย
เงียบได้แล้วพูดไม่ต้องพูดถึงพระแล้วนะ
ความจริงเดี๋ยวจะเกิด
เขาพูดทีไรแกก็โทรมาทวงกัน
เอา
ขึ้นนะ
ทุกทีอ่ะ
เร็วๆกินไปกินน้ำพริกไทยได้ถ่ายคล่องๆเนี่ยเวลากินเข้าไปมันถ่ายเป็นเวลาเห็นไหมทุกเช้าป้าต้องถ่ายทุกเช้าเลย
ป้าไม่ต้อง
โหบ้านเรา
ไม่ต้องมานั่ง
กิน
พูดกันทุกคนเลย
ระแวง เอายกสิยก
โหก็ค่อยๆยกขึ้นตลอด
ยกมันอุ่นแล้วนี่เขาทำให้เย็นแล้ว
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะ
ไม่ร้อนไม่เลิ้นอะไรแล้วไม่มีข้ออ้างอะไรที่ว่าจะบอกว่าร้อนแล้ว
เขาฟังรู้เรื่องกันหมดเลย เขาบอกกับเราหมดเลยทุกคนเลย
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยว
ป้าไม่ต้องกิน
ให้กินเหมือนกินขนมไม่ได้กินขนมไว้ไวให้กินน้ำแดงใส่น้ำแข็งโอ้โหไว้ไว
ไม่ไหวแล้วเจ๊
เออ
เจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนดคุยกันเลยเดี๋ยวเราเขาบอกต่อเนื่องแล้วมันจะมากันเยอะเลย
ป้าเอาไปเก็บเลย ป้า
จ้าไม่หรอกนะ
เอายาไปเก็บ
นี่
ป้าไปตักมาจากตรงไหน
ชีวิตหนูอะเดี๋ยวตำรวจก็เยอะ
ต้องกิน
ป้าไปตักไปตักมาตรงไหนก็ไปเก็บตรงนั้น
ต้องกิน
เออตำรวจมากันเยอะยาย
เออต้องกิน
เขาถือปืนกันทุกคนเลยเพื่อนพี่โนด
ถ้าน้องอามเห็นเห็นสาดทิ้งบอกไหนบอกป้านะ ตีให้มือหักเลยถ้าใครทิ้งยาน่ะ รู้ไหมมันแพงนะน้ำชัยเนี่ยไม่ถูกถูกขึ้นราคาอีกแล้ว
ป้า
จ้า
ไม่ต้องกินเอาไปเก็บ ไปตักมาจากตรงไหนเอาไปเก็บตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวชีวิตจริงหนูก็มากันเต็มที่เจ๊หยุดเถอะ
เอาแล้วป้าจะกินเพื่ออะไรอ่ะ มันรักษาปากไม่ได้หรอก
เขามากันอย่างเต็มที่เพราะพระจัดสรร
พระอีกแล้วเดี๋ยวพระก็โทรมาทวงเงินอีกพูดถึงพระจริง
อาม อามบอกเลยว่า มันแก้แก้รักษาปากได้ไหมแก้ด่าได้ไหมพี่แบม
เอาป้า
อามมันสงสัยเลยให้ให้ยายกินหน่อยนึง
ไม่ ไม่ต้องถามแล้วนะ ตำรวจนั่นแหละจะมากันเต็มที่
จะอามก็สงสัยไงป้า
พระจัดสรรให้เราเลย
น้องอามหมดแล้ว น้องอามเป็นไทยแล้วเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้พี่แบม
เขากินไปด้วยเหรอนะ
ป้าเมื่อกี้ป้าไปใครมา
ก็กินดิคนละขวดไง
โอเคโอ้ยหนูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยร้านกินเกลี้ยงแล้ว
ตำรวจก็พูดกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด
เนี่ยเหลือป้าละ
เพื่อนพี่โนดน่ะถือปืนเลย
เหลือป้าคนเดียวแหละ
โคตรร้อนเลย
เห็นไหมมันจะร้อน
เขา เขาเขาเพิ่งใส่ใหม่อ่ะ
เออตรงใหม่อย่างนี้แหละ เนี่ยมันจะไล่เนี่ยมันดีอย่างนึงน้องอาร์มจะไล่หวัดไล่ไข้เลยแหละพวกอาร์มพริกไทยเนี่ย จะช่วยได้เลย
เอาเอาที่ป้าไปเก็บเลย
เดี๋ยวป้าจะไปจกอีก ป้าจะเอาร้อนๆเหมือนก่อน
ป้าให้ป้าไปเดินเอายาไปเก็บเลย
ร้อนจะตาย ยิ่งอากาศร้อนอยู่
หมดนี่เมื่อไหร่จะกินข้าว หมดเมื่อไหร่พาไปกินข้าวลงหาเลยนะ
หมดยังป้า
ให้หลานพาไปกินข้าวลงหาเลยย่าจะไปกินข้าวเช้ามั้งละ
จ้ะเจ๊ไม่ไปเลยไปไปไป
เช้าเช้าย่ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยจะปาเขาไปเที่ยงแล้วแหละ
บ้านเราเดี๋ยวมากันเต็มที่หมดเลยพระสงฆ์
เอาเยอะ
ป้าหมด สองแก้วเนี่ยพอดีกินข้าวมื้อเที่ยงพอดี
ชีวิตจริงเนี่ยเขาช่วยเหลือพระสงฆ์
ใครช่วยอ่ะ
นี่แหละพระสงฆ์สั่งการ
ไม่ต้องช่วยเขามากินนะไม่ไหวนะ น้ำพริกไทยแพง
นี่แหละชีวิตจริง
อันลืมเทนะหนูยายอยู่นู่น กดลง
ป้าหมดยังป้า
อืม
หมดยัง
ก็ค่อยกินเรื่อยนะเจ๊นะหนูชีวิตหนูยั่งยืนแล้วตำรวจร่วมรู้เรื่องกันหมด
อืม
ป้าตกลงป้ากินหรือป้าเททิ้ง
อย่าพูดเลยเดี๋ยวพี่ชายเราทุกคนถือปืนทุกคนเลย
ไม่รู้เห็นป้ามาเททิ้งเลย
อืม
พระสงฆ์ก็สั่งการสั่งมา
ให้กินเหมือนกินขนมแต่เดี๋ยวมันให้กินขนมหวานเร็วไงซัดปวดปวดปวด น้องอามกินนมมั่งนะลูกนะ
ป้าอย่าเททิ้งป้า
เออ นมเราอะแช่กินมั่งลูก
ป้าอย่าเอาเททิ้ง
ฮะ
กินอย่าเททิ้งสิ
ยก
พูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
อ่ะก็ป้าเททิ้งไม่ใช่เหรอ
โอ้ยดูพูดจานะเดี๋ยวพระก็ช่วยเหลือเราเต็มที่นะ
ฮะ นมเขายังอยู่เหรอ
ตำรวจพูดกันหมดเลยเพื่อนพี่โนด
ดูในรางไงเล่านมเราหมดหรือยังนะไปดูดิ
เพื่อนพี่โนดทั้งนั้นเลยนะ
กินมั่งสิลูกนมอ่ะกินมั่งให้ป้ามานั่งบอกทำไมอ่ะเปิดในรางกินเลย เนี่ยใครบอกกินยากยกกินแล้วง่ายแล้วพี่แบม แหมใครบอกว่าแกกินยายากไม่ยากหรอก
เออไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะตำรวจมากันเยอะ
แกกลัวตาย
กินแล้วชีวิตยั่งยืนป้าจะเป็นอมตะ หมื่นหมื่นปีโอ้ยหมื่นปีไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็ลำบากแล้วนะพี่แบม
ไม่ ไม่กินแล้วตายกินไหม
เลยอ้าวเฮ้ยเอาไงอ่ะ
เออพูดอย่างเงี้ยพี่โนดกำลังจะมา
กินแล้วตายกินไปเลยป้า
กินแล้วยั่งยืนป้าเชื่อย่า
ตำรวจมากับพี่โนดเยอะเลย
เอออย่าไปเชื่อพี่แบมนะกับน้องอาม
ถือ
กิน
เขาไม่
ปืน
แล้วตายป้ากินไปเลย
ประสงค์หวังดีหรอกย่าหวังดี
ถือปืนกันมาด้วย
กินแล้วตายนะกินไปเลย
เออกินแล้วยั่งยืนป้าป้ายังมีแรงเถียงเขา
กินแล้วตายกินไปเลย
เดี๋ยวป้าจะนอนตายเฉยๆนะ
มึงก็ผู้ตายมึงก็ยิงยิ่งกว่าตาย
นั่น ดูดิป้าพี่แบมเขาบอกว่าป้าเดี๋ยวกินแล้วตายดูดิดูดูเขา
กินเข้าไปเลย
ทุกคนแหละพระสงฆ์บอกตายหมด
แช่งเรา เออ
กินไปเลยกินไปเลย
กินมันต้องอมตะแล้วยั่งยืนจะมาตายได้ไง
เขาบอกคุย คุยกับศักนินรัตดาวัฒนาด้านในหมดแล้วนะ
โอ้
เออ
ป้าเลิกกินได้
ย
ทุกคนรู้
แล้ว
สักดินรัดได้มาทุกทีเลยเนาะ
เรื่องหมดเลยคุยกับตำรวจเยอะ
กินป้าไม่ต้องปางคายกินเลยย่าย่า
เลิกพูดสักทีเถอะนะไอ้ศักดินรัตดาเนี่ย
กูไม่เลิกพูดแล้วพระสงฆ์สั่งเลย
พูดไปแล้วมันได้อะไรกลับมา
เออได้สิ
ได้อะไร
ชีวิตที่แท้จริงพระสงฆ์สร้างหมด
โอ้ได้ชีวิตเหรอ
พ่อแม่ก็จะมากันหมดแล้ว
เออ
ชีวิตป้าก็ได้อยู่เนี่ยป้าก็มีชีวิตอยู่เนี่ยฮะป้าจะได้อะไรอ่ะ
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงอะพี่โนดนั่นแหละ
เออ
ฮะ
พูดคุยกับตำรวจเลย
ป้าจะได้ชีวิตอะไร ป้าก็มีชีวิตอยู่เนี่ยฮะ
เออมึงชีวิตอะไรล่ะพระสงฆ์ก็
ถามเลยเถอะ
เออ
พูดน่ะ
เออ
พูดแล้วได้ชีวิตเหรอ
ตำรวจก็พูดกันหมดเลย
ป้าก็มีชีวิตอยู่เนี่ยได้ชีวิตอะไร
พี่แบมเป็นกรรมการให้หน่อยได้คุย
มึง มึงไม่ใช่คนน่ะ
บ้าหรือเปล่า
มึงอะไรบ้า
เออเอาว่าไปเลย ไม่งั้นพูดอย่างนั้นแหละ
ตำรวจ พี่ชายเราทุกคน
เออ
พูดแล้วได้ชีวิต
พูดกันหมดเลย
เออ
ตัวเองก็มีชีวิตอยู่เนี่ยฮะจะเอาชีวิต
มึงไม่มีชีวิต
เออ
ตัวเองทำไม
แล้วพระสงฆ์ก็สั่งแล้วก็นั่น
แล้วจะพูดทำไมเล่า
กับตำรวจเลย พูดสิ
พูดเพื่อ
ไม่ให้มีชีวิตในบ้านอยู่อะไง
เออ
เอา
อ้าวป้าอ้าวแล้วถ้าป้าพูดป้าก็ไม่มีชีวิตดิ
เออพี่น้องเรากลับขึ้นมาจริงกันหมดพระสงฆ์บอก
แล้วจะพูดทำไมล่ะฮะ
ป้าน้องมันให้เงียบป้าก็เงียบเงียบ
มาสอนอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วน้องมันให้เงียบป่ะป้า
เอ้ยพูดอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็สั่งการ
อ้าวเดี๋ยวป้าก็โทรมาทวงเงิน
ป้าก็หยุดพูดพี่น้องดิ
เอายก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 
อีกหรอก
เดี๋ยวนะพูดกันอย่างนี้นะ ความจริงก็จะเกิดขึ้นหมดเลยพระสงฆ์พูด
กินไปกินแล้วตายกินเข้าไปเลย
ป้า
กินไปเลย
มึงนั่นแหละตาย พระสงฆ์สั่งการไว้เลย
กินแล้วตาย
กินไปเลย
พินพินศักนินรัตดาวัฒนาดานายมโนเออมีชีวิตทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องมาพูดอ่ะ พูดไปแล้วมันได้อะไรกลับมาฮะ
ได้ที่ตัวมึงจะอยู่ไม่ได้อ่ะ
แล้วมันได้อะไรล่ะ
เออมึงไม่ต้องหรอก
พูดอยู่ได้
นั่นแหละอามเอกแกเลย
ตำรวจพูดกันเยอะเลย
อืม
ว่าแกไปเลย ไม่รู้จะพูดอะไรนักหนาทั้งวัน
เออ พูดอยู่ได้นะ
แล้วมึงพูดจังเลยอ่ะ
คนเข้าเบื่อหมดแล้วพูดซ้ำๆไปใหม่ได้เนี่ย
นี่ยังไม่ได้พูดกันเลยนะวันนี้ ป้านั่นแหละพูดอยู่คนเดียว
โถ่เอ้ย
เออ
มึงนั่นแหละ
ป้านั่นแหละ
เดี๋ยวคนก็จะมายิงมึงคนเดียวอ่ะ
ป้ากับเจ๊สองคนน่ะพูดกันทั้ง
คนเข้าเบื่อหมดแล้วน่ะ
เนี่ยมันว่าเจ๊นะ
วัน
อ้าวอ้าวว่าเราอีกโอ้โหทำไม
อืม
เออ
ซ้ำไปมาเขาเบื่อหมดแล้ว
อย่างนี้ล่ะป้า
มึงว่าทุกคนนะมึงก็ตายมึงก็ตายหมดคนเลย
เออเออเอา
ไม่
ว่า
ใครอะใครว่า
ศักนินและดาววัฒนาดาในยมาโนดรู้ตัวดีกันหมดนะ
คนป้า
โอ้ยหยุดพูดสักทีเถอะนะ
กูไม่หยุดละตัวมึงอะแหละจะตาย
แล้วป้าพูดแล้วป้าได้อะไรกลับมาล่ะ
เชื่อไหมแกไม่เหนื่อยนะเราเหนื่อยเหนื่อยนะพี่แบม
จ้า
ก็เหนื่อยเลย
พระสงฆ์นี่แหละ พูดกับเราเยอะเลย
แค่เดินจูงแกมานี่ก็เหนื่อยโอ้ย
ฮะ
แกนี่ไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยไหม
แล้วป้าพูดแล้วมันได้อะไรกลับมา
ได้สิความจริงอ่ะจะเกิดขึ้นพระสงฆ์พูด
ได้อะไร ได้ความจริงเหรอ
เออพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
เหรอ
พี่โนดคือใครอะป้า
มึงไม่ต้องมาถามหรอก
เอ็งพูดจัง
แล้วที่ป้าอยู่นี่มันไม่ใช่ความจริงไงฮะ
ไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาถามหรอก
เออเออเออ
เขาช่วยอะไรป้ามั่ง
ป้า
เออช่วยกันเยอะ
ป้าแต่เห็นพี่ป้าพูดว่าว่าพี่ศักนินพี่มาโนดอะไรเขาบอกว่าพี่แบมเขาบอกว่าเป็นเป็นแฟนเขานะ
อ่า
จริงหรือเปล่าอ่ะ
คนสักกระเบืออย่างเงี้ยจะมีแฟน พระสงฆ์ตกคำพูดเลย
ทำไมล่ะ เออ
พระสงฆ์รู้ดีหมด
ป้าเขาอายุน้อยกว่าป้านะ
เออน้อยก็น้อยไปเหอะ
เออเขาสวยกับป้าด้วยนะเขาก็หาแฟนได้สิ
เจ๊จุกเจวัฒนาเจ๊จุกเจวัฒนาดาในมาโนดถือปืนกันทุกคนเลย
พระสงฆ์อะเขารู้ดีอยู่แล้วแหละเพราะป้าไปยืมเงินเขามา
อืม
พระจัดสรรนะให้ถือปืนกันไว้นะ
เนี่ยป้า
อามเดี๋ยวถ้าพระมาก็ให้มาเอาเก็บเงินที่ป้ารัตนาเลยเด้อ
เรียกทุกคนเลย
อ้าว
สั่งของเขาไปด้วย
ทำไมอย่างนั้นล่ะป้า
อีเฮียนี่แหละให้หายตัวออกไปเลย
เตรียมตัว
บ้านเรานี่คำพูดพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
ใจ
โอ้ยพูดอยู่ได้
พูดสิ
อ่า
เขาจะยิงมึงกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
พูดอยู่ได้นะ
เอ้ยความจริงไงแหละพระสร้างสรรค์เลยอ่ะ
แกจะพูดซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ย
พูดเรื่องอื่นมั้งเซ่
เถียงกับหลานได้ทั้งวันกับพี่แบมเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ
มันวันตั้งแต่เช้ามาทำคลิปเนี่ยมีแต่แกพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
พระพูดกับเราในใจเลยนะ
พูดอยู่ได้เนี่ย
พูดแบบเหนื่อยคน
มึงอะไรพูดอยู่ได้อ่ะ
แต่เราอะเหนื่อยนะแกไม่เหนื่อยกับเราหรอก
ตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดาแล้วน่ะ
อ่า
เออ
เออไปจริง
เออ
เวลาปลุกนอนก็แบบเนี้ย
ไงเดี๋ยวจะเกิด พี่โนดนะนะถือปืนด้วย
เดี๋ยวตำรวจมามั่งละพระมั่งละถือปืนมั่งละโอ้ย
ตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดาแล้วน่ะ
มึงปากพูดอย่างเงี้ยพระ
ทุกวัน
เงียบๆสิป้า
ก็สาปแช่ง
ป้าต้อยเงียบเงียบเงียบๆสิ
อะไร มือเงี้ย
ป้าแหละ
มึงมาเอ่ยปากบ้านกูอย่างนี้เหรอเดี๋ยวคนเดี๋ยวตำรวจเขาบอกจะมายิง
ตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดาป้าน่ะ
เออใช่
โถ
จริงอันนี้เป็นจริงใช่พี่แบมพอปลุกทีไรนะศัก
จริง
ตื่นเช้า
ดินรัตนามาแล้ว
ตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดาแล้ว
เออเป็นจริงในชีวิตเนี่ยเดี๋ยวมึงก็
เออ
เงียบๆซิ
เห็น
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
พูดอยู่ได้คนเข้าเบื่อแล้วน่ะ
ป้าจะหาจากนินศักดาเพื่ออะไรอ่ะ
เออ
มึงปากพูดกันไปเหอะพระก็
คนเข้าเบื่อหมดแล้ว
ป้าป้าดูดิพี่แบมเขาว่าอะไรป้าอีกแล้วน่ะน่ะ
ตื่นขึ้นมา
พระสงฆ์
เขาว่า
ก็สักนิ
สาป
อะไรป้าอีกแล้ว
นรัตดาแล้วน่ะ
แช่งเลย
เขาว่าป้าอีกแล้ว
เขาหาทำไมอามศักนินเขาอะ
เออ
เออพูดอยู่
ศักนินเป็นอะไรกับป้าเขาหาทั้งได้ทั้งวันเลย
ตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดาแล้ว
เหรอ
เออ
มึงอะพูดไปเหอะพระรู้เรื่อง
เออ
อะไรอ่ะ
อ่ะยกยกก็ทียกก็ที
ไม่จริงเหรอตื่นเช้ามาก็สักนินรัตดา
หนูกินใกล้หมดนะเจ๊
เออใกล้หมดยัง
แล้วน่ะ
ทำกับหนูแบบนี้นะ
ถ้าใกล้หมดเดี๋ยวให้พี่แบมเทอีกแก้วหนึ่งนะ
ไม่ได้
ต้องให้พี่แบมเทคนอื่นเทไม่ได้
มามาเทกันอย่างนี้นะพี่โนดบอกว่ามาแล้วจะยิงปืนกันนะ
เออให้พี่แบมเท
เขาถือปืนกันมาหลายคนเลย
นี่ ตื่นเช้ามาสัก
เดี๋ยวพี่แบมเขาเต็มเทให้อีกแก้วหนึ่งแล้วล่ะป้า
โอ้พูดกันอย่างนี้ไม่ได้นะใส่ลุงจิ๊กรู้เรื่องกันหมด
เออ เดี๋ยวที่พี่แบมเดี๋ยวเพิ่งเทป้าให้เหลืออีกนิดนึงนี่ยังไม่หมดแก้วเลย
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
เออพี่แบมจะเทให้ป้าแล้ว
ป้า
เดี๋ยวตำรวจ
เหรอ
กินกินไปเถอะ
เข้ามายิง
อย่าพึ่งพี่แบมอย่าพึ่ง
นะ ป้าดื่มไป
บ้านเราตระกูลเต็มเลยนะพระสงฆ์พูด
เออยกยางยกยางเร็วเข้ามันเย็นแล้วน่ะ
โอ้ยเจ๊ยกไปเรื่อยๆแล้ว
อ่า
เออ
ดื่มดื่มไปเถอะนะจะได้ กินแล้วตาย
มึงไม่ต้องมาพูดไปทนาเดี๋ยวมึงก็ตายอย่างทนาหรอก
ดื่มแล้วตายอ่ะ
มึงก็ตายพี่โนดกำลังมา
ดื่มแล้วตายดื่มดื่มไป
กูไม่ตายหรอกนะชีวิตกูเป็นมีความเป็นจริงนะพระสงฆ์พูด
ไม่ถ้าป้ากินอ่ะป้าตายนะเอาสิจะกินไหมอ่ะ
เมื่อไรจะตายประชาชนพูดกันนะ
ถ้าป้ากินน้ำนั้นป้าตายนะ
เออ
เมื่อไรดับเบิลตายอ่ะ
มันเป็นน้ำที่มีสารพิษอยู่นะเอาสิ
เออ
เอ้ย
กินไปตายนะ
มึงแหกปากมาคุยอย่างเงี้ยพระสงฆ์รับรู้เรื่องหมด
เออ ดับเบิลตายด้วย
เอาไงจะเอาไง
เออเออ
กูไม่เอาไงละมึงตายฟรี
จะกินไหม ไม่กินก็เททิ้งไป
ไอ้สัตว์
อืม
กินแล้วตายนั่นน่ะรู้เปล่า
มึงมามึงมาพูดอย่างนี้นะพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินพูดกันหมดเลย